สวัสดีค่ะวันวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วเนาะหลังจากที่เราไม่ได้เจอกันมาหลายวันแล้ว วันนี้เราจะมาพูดถึงโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐเช่นเคยนะคะสำหรับในส่วนของโครงการเงินเพิ่มเพื่อ ผู้มีสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐเดือนละแปดร้อยห้าสิบบาทจำนวนสองเดือนนะ อันนี้คือเราจะมาพูดถึงกลุ่มของผู้ใช้สิทธิ์กันก่อน กลุ่มของผู้ใช้สิทธิ์ตอนนี้มีอยู่สองกลุ่มนะคะ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่สามารถไปซื้อของได้ด้วยตนเอง หมายความว่ายังไง หมายความว่ากลุ่มที่สามารถไปซื้อของเองก็คือ มีบัตรประชาชนรหัสพินหกหลัก และสามารถสแกนใบหน้าของตนเองได้นั่นเองค่ะ อ่า กลุ่มนี้เนี่ยจะไม่มีปัญหาในเรื่องของการสวมสิทธิ์เนาะ เพราะว่าสามารถ อ่า ทุกครั้งที่ซื้อของนะคะจะต้องสแกนใบหน้าก่อน ถูกไหม ส่วนกลุ่มที่สองเราจะมาพูดถึงกลุ่มนี้เป็นส่วนใหญ่นะคะ ก็คือกลุ่มเปราะบาง กลุ่มเปราะบางคืออะไร กลุ่มเปราะบางก็คือ กลุ่มของผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไป และผู้พิการที่ ได้มีได้มอบหมายให้ผู้ดูแลลูกหลานภรรยาพ่อแม่พี่น้องหรือใครก็ตามที่ไม่ใช่ตนเองนะคะ ไปยืนยันตัวตนเพื่อใช้สิทธิ์โครงการสวัสดิการแห่งรัฐที่ธนาคารกรุงไทยแทนตนเองอ่าแล้วทีนี้ต่อไปมันเกิดปัญหาอะไรขึ้น ปัญหาก็คือ คนส่วนใหญ่อะค่ะที่ได้ส่วนลดค่าแก๊สหุงต้มไปอะค่าก๊าซหุงต้มเนาะหรือแก๊สนั่นเอง อันนี้เนี่ยคือมันจะมีรถเล่ถูกไหมรถเล่เพื่อที่จะมารับ แลกไข่ไก่ อุปกรณ์พลาสติกไม่ว่าจะเป็นกะละมังคุขันอะไรต่างๆนานารวมไปถึง <coughs> รับแลกเป็นเงินสด อ่าอันนี้นะคะการรับแลกเป็นเงินสดเนี่ยผิดแล้วนะความจริงมันทำไม่ได้เนาะมันทำไม่ได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แล้วก็ <coughs> ในส่วนของกลุ่มเปราะบางอะค่ะ คนที่มารับแลกเป็นเงินสดอะเขาจะถ่ายรูปบัตรประชาชนไป บัตรประชาชนอะจะมีพินรหัส ไอ ดี สิบสามหลักของตัวเองถูกไหมแล้วก็เขาจด หมายเลขพินหกหลักไปด้วยเพราะว่าบุคคลกลุ่มที่สองหรือกลุ่มเปราะบางอะค่ะการซื้อของอะใช้แค่บัตรประจำตัวประชาชนหรือเลขพินบัตรประจำตัวเอเลข ไอ ดี บัตรประจำตัวประชาชนและพินหกหลักเท่านั้นถูกไหม หลังจากนั้นเนี่ย พวกรถเล่อะค่ะก็ส่งข้อมูลตัวเนี้ยไปให้เครือข่าย ที่เป็นเครือข่ายของตัวเองอะ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนๆก็ตามส่งไปเสร็จแล้วทีเนี้ยก็จะมีการสแกนบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ที่ได้รับสิทธิ์และกรอกรหัสพินหลังจากนั้นเนี่ยสิทธิ์ของท่านนะคะก็จะถูกใช้ไป อ่าทีนี้เรามาพอพูดถึงการใช้สิทธิ์ไปแล้วเนี่ยถ้าประชาชนอยากรู้นะคะตอนนี้ทางสำนักงานคลังอะค่ะสำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัดเนี่ยสามารถตรวจสอบให้ท่านได้แล้วว่าอ่า สิทธิ์ของท่านน่ะที่ไม่ได้รับเนี่ยถูกใช้ที่ร้านอะไรอยู่ที่จังหวัดไหน แต่เราจะมีเงื่อนไขนะคะสำหรับการตรวจสอบสิทธิ์อะค่ะท่านจะต้องนำบัตรประชาชนตัวจริงของผู้มีสิทธิ์เนาะ ฟังดีๆนะคะบัตรประชาชนตัวจริงของผู้มีสิทธิ์และผู้ที่จะไปตรวจสอบให้ได้อะค่ะจะต้องมีเอกสารแสดงความสัมพันธ์อย่างเช่นถ้าผู้ที่ไปตรวจสอบสิทธิ์ให้เป็นลูกท่านจะต้องมีก็คือสำเนาทะเบียนบ้านที่โชว์ว่าผู้ตัวเอ้ยผู้ผู้ได้รับสิทธิ์อะค่ะเป็นบิดาหรือมารดาของท่านหรือถ้าผู้ตรวจสอบเป็นบิดาหรือมารดาก็คือพ่อหรือแม่ ให้นำสำเนาทะเบียนบ้านเหมือนกันเพราะว่าในสำเนาทะเบียนบ้านอ่ะจะโชว์ว่าท่านอ่ะมีสิทธิ์อยู่ในอยู่ในทะเบียนบ้านแล้วใครเป็นพ่อเนาะพ่อก็คือมีใครเป็นลูกถูกไหมคะ อ่าแล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นอ่าพ่อแม่ลูกล่ะทำยังไงถ้าเป็นหลานอยู่ทะเบียนบ้านเดียวกันหรือเปล่า หรือถ้าเกิดว่าอยู่ต่างทะเบียนบ้านจะทำยังไง การอยู่ต่างทะเบียนบ้านนะคะก็จะต้องมีเอกสารแสดงความสัมพันธ์อาจจะเป็นรูปถ่ายก็ได้หรือถ้าไม่ให้ถ้าไม่ใช้รูปถ่ายหรือถ้าใช้รูปถ่ายไม่ได้ ผู้นำหมู่บ้านผู้นำชุมชนหรือผู้ใหญ่บ้านสามารถเซ็นรับรองมาแล้วนำเอกสารที่ว่ามายื่นที่สำนักงานคลังจังหวัดเพื่อตรวจสอบ ถ้าท่านอยากดำเนินคดีหรือว่า หลังจากที่ตรวจสอบแล้วอะค่ะ มันมีผิดปกติจริงๆทางสำนักงานคลังจะลงไปตรวจสอบร้านค้าร้านนั้นๆไม่ว่าจะอยู่จังหวัดใดค่ะอ่า ถ้ายังไงเนี่ยฝากประชาชนที่ได้รับสิทธิ์แต่ไม่ได้ใช้สิทธิ์นะคะพึงระวังเนาะถ้าเกิดว่า เดือนที่แล้วคือเดือนพฤษภาพฤศจิกายนเนี่ยมันไม่ได้ใช้ไปแล้วตอนนี้เนี่ยท่านยังสามารถที่จะไปเปลี่ยนรหัสพินได้ที่ธนาคารกรุงไทยหรือตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทยได้ทุกที่ทุกแห่งทุกสาขาเลยนะคะ อย่าลืมรักษาสิทธิ์กันด้วยนะวันนี้บ๊ายบายค่ะ